สวัสดีครับผมธนวณิชชัยชนะครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนยางพาราเหล่าทอง ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้พบกับกิจกรรมของที่นี่ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับการปลูกกัญชาในโรงเรือน นะครับการปลูกกัญชาในโรงเรือน ซึ่งปกติแล้ว การปลูกกัญชาก็สามารถทำได้ทั่วไปนั่นก็คือทำเป็นฟาร์ม open air ก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าการปลูกในโรงเรือนผลดีนั่นก็คือว่าดอกของกัญชาหรือช่อของมันนะฮะก็สามารถเอาไปทำยาได้นะครับซึ่งไม่ผิดกฎหมาย กลุ่มวิสาหกิจเราได้รับอนุญาตนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถปลูกได้นะครับและสามารถจำหน่ายได้นะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่2ที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาเยี่ยมชมที่วิสาหกิจชุมชนยางพาราเหล่าทองเราได้นั่นก็คือการทำผ้าหมักโคลนนะครับผ้าหมักโคลนที่เรามีการดีไซน์การออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับเราจะเน้นถึงการใช้ความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับแล้วสีของผ้าของเราก็จะเน้นเรื่องของยางพารานะครับ ผลิตภัณฑ์บางตัวก็ยังมีการผสมน้ำยางพาราเข้าไปด้วยยกตัวอย่างอย่างเช่นเนคไทนะครับที่ออกมาเป็น product แล้วนะครับก็จะมีการผสมน้ำยางพาราเข้าไปในตัวเส้นด้ายผ้าที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยอย่างเช่นผ้า พันคอหรือว่าผ้าขาวม้าต่างๆเนี่ยจะเป็นผ้าที่ถูกดีไซน์แล้วก็ออกแบบโดยนักคิดเพื่ออิงกับใบยางพาราและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีนวัตกรรมตัวใหม่ที่เขาเรียกว่าการนำผสมผสานระหว่างกิจกรรมกัญชานะครับซึ่งจะให้นักท่องเที่ยวมีส่วนได้ร่วมนะครับนั่นก็คือการทำผ้าพันคอโดยใช้ใบกัญชาแท้ๆ เข้ามาเพ้นในตัวผ้าพันคอนะครับเพราะฉะนั้นผ้าพันคอออกมาก็จะเป็นรูปของใบกัญชาที่ติดอยู่ในตัวผ้าพันคอซึ่งเราจะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกตอนนี้ยังไม่มีใครทำนะครับซึ่ง เราถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้ นะครับพอมาถึงเราจะให้ท่านทำท่านก็ได้ผ้าพันคอผืนนั้นกลับไปบ้านด้วยนะครับเรายินดีที่จะ ให้ท่านนะได้เข้าชมกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่นำผ้าฝ้ายนะครับมาทอมาหมักมาต้มนะครับกระบวนการทั้งหมดเราจะไม่มีปิดบังและทุกท่านสามารถที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ถ้าหากท่านมีฝีมือในการทอในการต่ำนะกี่เราจะมีกี่ให้นะครับใช้กี่ทอมือนะครับท่านก็สามารถร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้แล้วก็สามารถออกแบบลวดลายของท่านเองได้ด้วยครับกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องได้เจอหลังจากที่เข้ามาที่วิสาหกิจชุมชนยางพาราเหล่าทองซึ่งเป็นกิจกรรมหลักที่เราทำตลอด10 ปีที่ผ่านมานั่นก็คือการผลิตหมอนจากยางพารา นักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับเพราะว่าท่านสามารถที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของท่านนะที่จะนำน้ำยางไปทำอะไรก็ได้ ท่านสามารถผลิตหมอนซึ่งเป็นส่วนตัวของท่านนะครับ เสร็จแล้วเวลาท่านกลับเนี่ยท่านก็นำหมอนที่ท่านผลิตนะฮะกลับไปใช้ได้ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ท่านจะได้เยี่ยมชมการปลูกเมลอนนะครับ ซึ่งเราใช้กระบวนการปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ นั่นก็คือว่าไม่มีสารเคมีผสมผสานนะครับนักท่องเที่ยวท่านก็จะได้เห็นกิจกรรมการปลูกนะครับ การเก็บรวมถึงจากนั้นก็จะนำเรื่องของผลผลิตต่างๆนะครับ เข้ามาแปรรูปให้เป็น ผลิตภัณฑ์ ที่เพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก นั่นคือการท่องเที่ยวที่ท่านจะได้เรียนรู้ถึงกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าการทำเมลอนเขาทำอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะ เมล็ดนะครับจนกระทั่งถึงการทำต้นกล้าจนกระทั่งถึงการแขวนลูกนะครับไปถึงการแขวนลูกและการเลือกเด็ด ช่อต่างๆ เพราะว่าดอกเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้เองนะฮะนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เพราะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะมันเป็นเรื่องของงานเกษตรที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ในสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเซลฟี่กับภาพต่างๆ ซึ่งเป็น street art นะครับ เราจะมี street art ที่วาดภาพโดยนักวาดภาพชื่อดังนะครับ ได้มาร่วมลงพื้นที่แล้วก็สร้างกิจกรรมทั้งหมดนี้ไว้ให้พวกเรารอรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยี่ยมชม เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ